นักเรียนระบบของความเคารพสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องแสงเลี้ยวเบน เด็กๆอยากทดลองไหมคะ
อยากครับ
เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนนะคะ เรามาดูว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง
น้ำมัน แก้ว
เหรียญนะคะ เหรียญ
กระดาษ
รูปอะไรคะ
รูปภา
รูปภาพ
พ
แล้วมีอะไรคะ
แก้ว
แก้วน้ำนะคะ เดี๋ยว เราจะมาทำการทดลองกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆทำการทดลองนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ เอาเหรียญบาทวางไว้ แล้วเอาแก้ว วางไว้บนเหรียญบาท แล้วให้เด็กๆเทน้ำใส่ มันจะเป็นยังไง แล้วพอเหรียญบาทเสร็จ เราก็จะเอารูปภาพ เอาแก้ววางไว้บนรูปภาพ เทน้ำใส่ มันจะเป็นยังไงนะคะเด็กๆขยับเข้ามาลูก
เอาแก้วน้ำวางไว้บนเหรียญ
ขยับเข้ามา เอาแก้วน้ำวางบนเหรียญลูก เอาแก้วน้ำวางไว้บนเหรียญ นิชาออนิวเทน้ำพี่ฟอสจับแก้วนะลูกเทน้ำใส่แก้วเรียบร้อยแล้วเอามองดูสินักเรียนมอง
เห็นไหมคะ
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ มองเห็นเหรียญไหมคะ
มา
ไม่เห็น เดี๋ยวได้ทางนี้บ้างให้ทางนี้บ้าง เห็นเหรียญไหมคะ ไม่เห็นเหรียญเลย เห็นไหมแม่เราจะมองไปทิศทางไหน มุมไหนก็ไม่เห็นเหรียญใช่ไหมคะ ต่อไปรูปภาพบ้างเอาวางไว้บน
โอ้
รูปภาพ มองดูสิเห็นไหม
มา
ไม่เห็นใช่ไหม
แล้วมันเห็นเด้อ
ไม่เห็นไม่เห็นใช่ไหม
เห็นไหมคะมองข้างๆเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นทางนี้ลูกทางนี้สิ ทางนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมคะลูก ไม่เห็นเห็นไหมเราจะมองในทิศทางไงเราก็ไม่เห็นเลยนะคะ เด็กๆเดี๋ยวต่อไปทำการทดลองต่อไปก็จะมีน้ำมันน้ำ มีแก้วอยู่2ใบนะคะแก้ว2ใบนะคะ แก้ว2ใบอันนี้แก้วเปล่า
สอนหนูเลย
อันนี้แก้วที่อันนี้มี2ใบนะคะแก้วนี้แก้วทำไมคะลูกแก้วเปล่า นิชา น้องนิชาเอาแก้วเอาหลอดใส่ในแก้วสิลูกเอาหลอดใส่ในแก้ว นักเรียนเห็นหลอดไหมลูก เห็นใช่ไหม หลอดเป็นไงคะ
ไม่
หักงอไหม ไม่หักงอตรง ต่อไป เทน้ำ เทน้ำลงไป เอาน้ำใส่ลงไปแล้วน้ำใส่ลงไปเอาแก้วเอาหลอดใส่ลงไป เป็นไงคะเกิดการอะไรคะเกิดการอะไรคะ เกิดการหักงอนะระหว่างอากาศกับอะไรคะ ระหว่างอากาศกับอะไรระหว่างอากาศกับน้ำนะคะ ระหว่างอากาศกับน้ำ จริงๆแล้ว หลอดมันหักไหม หลอดมันไม่หักเลยใช่ไหมคะนี่ ก็เพราะว่าแสงอ่ะมันเดินทางผ่าน อากาศ ผ่านน้ำก็เกิดการหักเหของแสงใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไป น้ำมันบ้างนะคะน้ำมัน น้ำมันเอาเปียโนเทน้ำมันลูก
กลัวระเบิด
เทไปเลยค่ะ
ระเบิด
เพื่อนเทน้ำมันไปแล้วเอาเทเลยลูกค่อยๆเทเอาเทน้ำมันไปอีกค่ะกระดกตูดนิดนึงค่ะกระดก เอาขึ้นอีกนิดลูกขึ้น พอแล้วนะคะ พอแล้วพอแล้ว
เอาไว้ก่อน
พอแล้วนะคะนี่น้ำมัน เสร็จแล้วเอาดอดดูดใส่ไปเอาดอดดูดใส่ไป เป็นไงคะเกิดการอะไรคะเกิดการอะไรลูก เกิดการอะไรคะ เกิดการทำดูแล้วทำไมคะหลอดเป็นไง หักอะไร หักงอหักงอมากด้วยระหว่างน้ำกับ น้ำมัน อันไหนหักงอมากกว่ากันคะ น้ำมันนะคะอันนี้น้ำ อันนี้น้ำมันนะคะ เดี๋ยว นะคะนะเดี๋ยวอีกแก้วหนึ่งคุณครูจะผสมทั้งน้ำกับน้ำมัน อ้าว อันนี้ นะน้ำมันใช่ไหมคะน้ำมันเดี๋ยวคุณครูเอาน้ำเอาน้ำเทไป เกื้อกูลเอาน้ำเทไปสิลูก น้ำเท น้ำเทลงไปเลยลูก นะอย่าดังอย่าดังอย่าดังนะ ดูนะคะเป็นไงบ้าง พอหรือยังลูกพอแล้ว เดี๋ยวคุณ
มันมีฟองด้วย
ครูช้อนคนก่อนช้อนคนก่อนคนให้มันเข้ากันก่อนนะ แล้วมันจะเป็นไง รอไว้สักครู่นะคะ รอสักครู่ก่อนนะคะเด็กๆแก้วที่3จะมีน้ำกับน้ำมันเมื่อกี้มีน้ำอยู่ครูเทน้ำมันไป นะ ระหว่างน้ำกับน้ำมันมันแยกกันใช่ไหมคะแยกชั้นกันน้ำมันมันอยู่ ข้างบนหรือข้างล่าง
บน
น้ำมันอยู่ข้างบนน้ำมันอยู่ข้างล่างเพราะว่า น้ำมันมันทำไมคะ
เบา
เบากว่าน้ำมันก็ลอยอยู่บนผิวน้ำเสร็จแล้ว น้องอุ้มเอานี่ใส่ไปเอาหลอดใส่ไปค่ะเป็นไงหลอดใส่ไป เป็นไงคะเกิดอะไรเกิดอะไรคะ เกิดอะไรคะลูก เกิดการหักงอเกิดการหักงอ มันเกิดการหักเหสองครั้งด้วยกันระหว่างน้ำมัน กับน้ำนะคะเด็กๆระหว่างน้ำมันกับน้ำเห็นไหมคะ
เปิด
สรุปได้ว่า นะคะกิจกรรมทดลองนี้สรุปได้ว่าเดินทางผ่านตัวกลางเดินทางผ่านอะไรคะผ่านน้ำ ผ่านน้ำมัน ผ่าน น้ำกับน้ำมันเห็นไหมคะนักเรียน นะคะแสงเดินทางผ่านตัวกลางใดตัวกลางหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเสมออย่างเช่นแสงเดินทางผ่านน้ำก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแสงเดินทางผ่านน้ำมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมคะ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงระหว่างน้ำกับน้ำมัน อันไหนที่แสง หักเห มากกว่ากัน น้ำมันนักเรียนรู้ไหมว่าเพราะว่าน้ำมันมันเป็นไงคะ มีความหนาอะไรคะ
หนาแน่
หนาแน่นมากกว่าน้ำก็เลยหักเห เยอะนะคะแต่น้ำหักเหไหมคะ นิดเดียวนะคะเดี๋ยวครูก็จะให้เด็กๆไปทำการทดลองนะคะไปบันทึกผลการทดลองให้คุณครูนะคะ ไปทำการทดลองกันเลยไปบันทึกการทดลองกันเลย สมัครมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เกี่ยวกับผลการทดลองตะกี้นะคะ น้องเกื้อกูลเล่าให้เพื่อนฟังซิเป็นไง คะ เป็นไงคะลูก
หลอดดูดมันไม่หักเพราะว่า มันเกิดจากหักเห ของแสง
นะคะจริงๆแล้วหลอดดูดไม่หักใช่ไหมเพราะมันเกิดหักเหของแสงก็เลยทำให้เด็กๆเห็นหลอดดูดเป็นไงคะ
หักงอ
หักงอก็เหมือนกับว่านักเรียนบางครั้งอะ นักเรียนไปจับ นักเรียนอย่างเช่นนักเรียนเคย เล่นน้ำในสระไหม
เคย
เคยเล่นน้ำในสระใช่ไหม บางครั้งเราเห็น สิ่งของอยู่ใต้สระ เราจะเอามือหยิบ บางครั้งหยิบไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วบางครั้งปลาก็เหมือนกันที่มันว่ายในน้ำ บางครั้งเรามองเห็นมัน อยู่ลึก บางครั้งเราก็มองเห็นอยู่ ใกล้ๆผิวน้ำใช่ไหมคะมันก็เกิดการหักเหค่ะ